เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบ็ด
ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะครับช่วงนี้นะครับ YouTube ลดการเข้าถึงทุกช่องนะครับทุกช่องจริงๆทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook เลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนลดในนั้นด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบบอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนเริ่มโตแล้วมั้งเด็กๆเริ่มโตแล้วอะไรประมาณนี้ก็ใครใจดีนะครับก็ฝากกดไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆนะเผื่อมันจะดีขึ้นถ้าใครใจดีมากๆมือว่างมากๆก็ฝากคอมเมนต์สักคนละครั้งด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับได้รอยยิ้มเช่นเดิมนะครับไปรับชมกันเลย
ใจเอ๋ตัวเอง
<laughs>
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
กราบคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมห้ามหิวและห้ามอดตายในตอนที่3นะครับก็สำหรับเกม Don't Starve นะครับมันเป็นเกมที่เราต้องซ้อมมาก่อนที่จะเล่นไปได้ไกลๆนะเป็นเพราะว่าเกมมันยากนะครับแล้วก็มันมีอะไรที่แบบเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นมือใหม่นะครับเป็นพวกสมองลิงอยู่นะครับแล้วก็ขอบพระคุณคอมเมนต์นะครับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็วิธีการเล่นหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปซ้อมเล่นนะครับเพื่อทำการจะได้เล่นไปได้ไกลๆนะครับเผื่อคนดูจะชอบคนดูชอบกันหรือเปล่าครับถ้าหากคนชอบก็ฝากกดไลค์กันสักคนละครั้งนะครับไปรับชมกันต่อเลยนะครับตอนนี้ยังสมองลิงกันอยู่นะครับ แล้วเห็ดเขียวนี่เราเอาไปปรุงในหม้อใหญ่ได้ปะ
ไม่คุ้มอะเอาไปย่างแล้วก็กินเลยดีกว่าเพิ่มสติ
เบอร์รี่ช็อป
ยากด้วย
พูดมา
อะไรเอาอะไร
ไปทำอาหารดีกว่า
เนี่ยคุณอยู่ไหนอะ
เอาสติไปนี่อยู่ในเต็นท์
ขี้วัวมาปลูกเบอร์รี่ไม่ได้ใช่ไหมเบเกตสรุป
เออเห็นว่าขี้วัวมันเอามาปลูกอะไรไม่ได้แล้วนะแพทใหม่อะ
อ๋อหรอ
ใช่
โดน nerf แล้ว
ใช่โดน nerf แล้ว
โอ้โคตรแย่เลยอย่างงี้แล้วทำไงอ่ะ
เอาไว้ทำไฟอะไรพวกนั้น
มึงเอาเกาะไหมเอาเกาะไปยืนยิงปะ
ไม่ได้เจมส์ตัวกูห้ามโดนตีเลย
อ๋อหรอ
ใช่ตัวกูห้ามโดนตีเลยใส่ไปก็แล้วแหละ
มันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ตัวกูแบบห้ามโดนตีอะ
กู อาหาร8 อันย่างแล้วอะ
ไม่แต่แบบพวกเอาชีวิตรอดมันดีไงเจมส์
<laughs> ยิงหัวมันเลย ยิงหัวอีก เฮ้ย
อุ้ยลูกพี่ลูกพี่
เฮ้ย
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่
บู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 ฮิวฮิวฮิวพี่ใส่เกาะใส่เกาะ ช่วยตีก็ได้นะมันแทงอ่ะมันแทงใส่พี่อ่ะตีเลยตีเลยตีเลย
ลูกพี่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงกู ไม่ต้องห่วงกูไม่ต้องห่วงกู
ตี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  <laughs> ยังไม่ตีนะ ตีตี
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ไอ้น้อง
ไม่ใช่หมายถึงไอ้บู
โอ้โคตร hunter เลยวะ คอสเพย์ตอบแมงมุมตอบแมงมุม
เห็ดแดงอะเห็ดแดงทำอะไรได้ไปเกต
เฮ้ยโดนฆ่าโดยกองไฟเอา
เห็ดแดงมันไม่ค่อยมีประโยชน์เลย
อย่าตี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 
กูมียายแมงมุมมึงเสียแล้วอ่ะไปทำอะไรได้นะเอาไปทำตกปลาไงตกปลา
เดี๋ยว แยงมุมทำหมวกลูกเสือได้เว้ยเจมส์คือแบบมันจะดีกว่าหมวกไอ้นี่อีกเว้ย
ตกปลา มันดีอะไรอ่ะ
ดีกว่าหมวกดอกไม้ที่เราใส่อีก
มันดีถ้าตกปลาไหมเอางี้ดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีหมวกลูกเสือดีกว่าเว้ยมันดีกว่าไอ้บูมด้วย
เพราะว่ากูไม่มีหมวกแล้วหมวกกูพังไปแล้ว
เฮ้
เอาให้กูไปทำหมวกลูกเสือดีกว่า
ยอะไรอะ กูได้อัญมณีแห่งชีวิตคืออะไรอะเบเกต
ไอ้ชิ้นนี้ก็ไล่บูมยังเลย
ไลฟ์โมเลตเวลาใส่แล้วเวลาตายก็จะเกิดตรงนั้นละ
อ๋อกูได้อัญมณีแห่งชีวิตนะพวกมึงเต็นท์นะเต็นท์กูต้องการทำเต็นท์
ขวา เต็นท์ เต็นท์ วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ผมกำลังทำฟาร์มอยู่
เนี่ยบูมบูมบูมข้างๆบูมอ่ะข้างหน้าบูมอ่ะ
มีใคร
ไปหา
เอ้ยนั่นฟางม้วน
มีเมล็ดเยอะๆไหม
เฮ้ย
ไม่เหรอ
นี่ทำอะไรนี่ใครทำอะไรเนี่ย
ผม
sorry
ทำฟาร์มกำลังจะทำฟาร์ม
โอ้ เฮ้ยเสร็จแล้วจะเอาเมล็ดพืชปลูกได้ไหม เนี่ย
ใช่เมล็ดพืชเข้าไปปลูก
งงไปหมดแล้วไม่เรียนรู้เลยแล้วกู ไม่ครับเหี้ยก็ใส่หมวกลูกเสือเดิน
<laughs>
อ่ะกูพาไปละอ่ะ
<laughs>
โอเคกูเข้าโดน
กูมีหน้าที่กินโซนแล้วก็ยิว
เฮ้ยไม่ได้มึงต้องมาช่วยกัน
My heart <laughs> my soul
คือเกมนี้มันจะช่วยกัน
ไปหาโซนได้หน่อย
อยากจะกินอย่างเดียว
ไปเดี๋ยวกูทำยานี่ให้ยาแบบเพิ่มค่าสติมันมียาเพิ่มค่าสติด้วยไหม
อย่าอะไร เฮ้ยมีด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
ใช่ใช่เราต้องฆ่าเนี่ยตีเนี่ยไปเรื่อยๆไอ้น้ำผึ้งเนี่ย
ตีอะไรตีผึ้งเหรอนะ
กู hit and run
เฮ้ยแต่ว่า ผึ้งมันเอาไปทำยาอย่างอื่นได้นะยาฮิวเลือดก็ได้
เออเก็บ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 เออตีตีตีให้กูตีให้กู
โอ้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 
กระเป๋าใครวางอยู่เนี่ย
โอ้ ช่วยด้วยเยอะโอ้โอ้
ไม่ต้องละมั้ง
โอ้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 
ฆ่ามันได้หมดแล้วก็ได้กูจะเอาโซ
เอาบูมบูมฮิวเรื่อยๆใช่ไหม
ไอ้บูมันรอกินโซอย่างเดียวเลยถ้าทางจะอร่อย
เอาน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้งมาน้ำผึ้งมา เออทำยาเพิ่มสติให้บูม
โอเค โอเคได้
อันน้ำผึ้งอ่ะ6 อัน
โอเค thank you จ้ายามันต้องใช้น้ำผึ้งไงเราต้องเอาน้ำผึ้งมาสร้างเป็นไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
อ๋อลอง
เราต้องเอาน้ำผึ้งมาสร้างเป็นรังผึ้งก่อน
อันมันเอามาเอารังผึ้งสร้างรังผึ้ง
ก็เหรอ
รัง นี่ไงกูทำได้แล้วฮีปบ็อกเนี่ย
เปิดหม้อปรุง
เราต้องทำที่จับผึ้ง ที่จับผึ้งอยู่ในหมวดอุปกรณ์
แล้วกิ่งไม้เหรอใส่ได้ดิเหรอ
เราต้องใช้ใยแมงมุม2อันเชือก1อันใครมีใยแมงมุมบ้าง
เออบูมตอนนี้ค่าสติบูมเท่าไหร่
เอาสติ77
77เดี๋ยวลองใช้ยาพี่ดู
ประเด็นเลยคือกูอยากได้ขี้มาปลูกพืชอะ
ขี้มันปลุกไม่ได้ไหมเหรอ
เนี่ยทำไมยังไม่ได้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเหรอได้เลย
ก็พี่ก็ลงไปข้างล่างไปหาควาย
ไปหาควายอะขี้เต็มไปหมดเลย
หน้ากูเหมือนควายมากเลย
แล้วพี่ก็ฆ่าควายแล้วพี่ก็กลับมา
ด้านซ้ายวิ่งไปด้านซ้ายเดี๋ยวกูวิ่ง
ทำ
โอเค
ไปให้ก็ได้เดี๋ยวกูไปเอง
แล้วพี่ก็ฆ่าควายสักตัวแล้วก็เอาเนื้อกลับมาทำอาวุธของพี่
โอ้โห พูดเป็นค่าง่ายนะควายในตัวเนี่ย
อาจจะตายก็ได้นะ ไอ้บูมบูมฆ่ามัน
ไอ้บูมันไม่สู้เลยมันวิ่งหนีอย่างเดียว
<laughs>
ไอ้บูไม่คิดจะสู้เยอะเลย
คือกูต้องเข้าใจกูโดนตีแล้วสติกูลดแล้วกูเล่นกับสติตัวเองเว้ย
โอ
เฮ้ยบูมบูมบู
แล้วมัน
้
มนี่ลองกินดูไหมมันคือยา
เล่นโคตรยากเลยกูบอกไว้ก่อนไอ้เหี้ย
ในหม้อเนี่ยนะในหม้อนี่ปะ
เนี่ยอันยังไม่ดีแดงเหรอ
ลูกอมอ่ะลองกินดูตอนนี้เท่าไหร่ละ
เฮ้ยหมาจะมาอีกแล้วนะพวก
ตอนนี้ 78
เอาลองกินดู
มึงเสียงหมาจะมาเห่า
88 83
78 83มันก็เพิ่มอยู่ปะ
คือกูอยากได้ขี้วัวมากเว้ยมึง
เออ
speedrun ได้ใช่ไหมมึงไปเก็บมาทีดิ
ได้กูเก็บไป
แต่เขารอเคลียร์หมากันนะโอเคปะ
เออกูไปละไม่ทันละ
โอ้ยเฮ้ย
กูไปเองไม่เป็นไรกูมีคบเพลิง
ไม่คิดจะรอฆ่าหมาใช่ไหมโอเคงั้นกู
อ๋อ
จะสร้างเกาะแล้วกูจะเป็น
เออกูโดนตีไม่ได้เจไม่เป็นไรหรอกกูไปเก็บ
โอเค
speedrun หาโอ้มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาหากูเต็มเลย
มาแล้ว เฮ้ย
โอ้
บุ๊บ
โอ้
เอ้ยเดี๋ยว
แน่จริงก็กัดวัวกูดิแน่จริงก็กัดวัวกู
กูใส่เกาะกูอยู่ไหน มาเหี้ยน้อยสัตว์มา หิว
ไปตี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 ไป
โอ้ยหิว
ตีไปตีหิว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 หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
หิวดิ
ย
โอ้ยแย
หิว่
แล้
พอแล้ว
หิว
ว
ได้ป่ะได้ป่ะ
กูแทงเองกูแทงเอง
ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อย
โอ้ย
สู้กับวัวอยู่อะ
ๆหิว หิว หิว
เฮ้ยวัวฆ่าหมาหมดฝูงเลยอะวัวโคตรเก่งเลยอะ
หิวหิว
เอ้ยโอ้โหเชี่ยหมาวันนี้มันมาเยอะ เฮ้ยเกาะกูจะแตกเกาะกูจะแตก
จ้า เอาขี้วัวมาให้แล้วเอาขี้วัวมาให้แล้ว
เออ
เฮ้ยสติเหลือ30พระเจ้าช่วย ได้เขี้ยวหมาป่าเขี้ยวหมาป่าเขี้ยวหมาป่าทำอะไรได้
มีใคร ที่มาป่าเก็บไว้ทำของ
พักผ่อนละ
เอาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเดินมาตีกูหาพ่อ
<laughs> พักผ่อนละใช้แรงเยอะเกิน
เฮ้ยกูขอสติกูเหลือ 20สติกูเหลือ20
ไอ้ใครเก็บยากูไปไหม
อ๋อ ยาอยู่ผมอ่ะเอาไป
บูมบูมแบ่งได้ไหม
ออกเข้ามานอน
ยาหน่อย
แน่ใจนะว่ากลัวฉันว่าจะนอนตายนี่สติน้อยจะไปนอนไม่ได้
โอ้
เพื่อนๆ
พี่เราได้ทานอีศพ
<laughs> ได้เลย
<laughs> โต
โอ้ยเราไม่ได้กูเดา
คืองี้เว้ยมันมีอาวุธอันหนึ่งใช่ป่ะ part ที่แล้วไอ้มันบอกว่าเนี่ยมันเราสามารถซัดกับไอ้ควายแล้วมันไปล่างเหี้ย
อุ้ย <laughs>
ไอ้พี่
ย้อย
ไอ้เหี้ยนี่
ลองดู
เฮ้ยมันให้ควายได้ด้วยโอเคเราจะเก็บขี้ไปนะบุมนะแล้วก็
มีเป็น10อะไรตอนเนี้ย
ถ้าเป็นไปได้เราจะฆ่าควายสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยได้ตัวนี้มันอยู่ตัวเดียว
เฮ้ยดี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 ลากควายไปเชือด
ลากออกมา
<laughs> ลากควายจากฝูงไงนี่คือชื่อแผน
ได้เหยื่อแล้วได้เหยื่ออารมณ์แล้ว
โอเคควายเอ้ยควายจริงๆ <laughs> มาตัวเดียว
เอาเลยลุม
แม่มึงเอ้ยบูมระวังนะ หิวมีหิวไหม
ไม่มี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 วิญญาณ
เฮ้ย
มันเก่งยังอ่ะ
ไม่มีวิญญาณ
โอ้ย เฮ้ยอย่านะ ไอพี่เอาทีละตัวดิไอทีละตัวดิไอพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ทีละตัวอะไรนั่นมันหมายบีอย่าแพนอีกดัว
โอ้ เอาเหรอนั่นหมาเฮ้ยมัน
โอ้
ฮะ
โอ้ยตายอุ้ยเนื้อตกเต็มเลย
เอ้ยโอ้ได้แล้วกูได้แล้ว
โอ้ชนะแล้วป้อนอาหาร
ขน buffalo เอ้ยเราเอาขี้ไว้ตอนนี้ที่กูต้องการคือกูจะขุดหญ้ากลับไปปลูกที่บ้านโอเคป่ะ
พี่ยิงนกให้กูที
ต้องการเนื้อ
โอ้ย
กูจะหิวตายกูต้องกินวิญญาณ
อะไรนะเบเกต
ต้องการเนื้อสองอันเนื้อสองอันทำแบทได้ทำไอ้ของตีแรงๆได้
เนี่ยพี่จะทำอยู่เนี่ยพี่จะทำ
เนี่ยนั่นแหละ
ใช่กลับบ้านไปทำได้เลย
คือเราไม่คิดจะกินเลยเหรอ
พี่ฝากเก็บขี้แล้วนะ
คือถ้ากูมีอาวุธตีไกลกูล่าวิญญาณได้เองเลยเนี่ย
ถ้าบูมมีอาวุธตีไกลมันมีคาถาเวทนะ
แล้วไหนมีใจไหม
แต่มันทำยากมากเลยคาถาเวท
เออทำไม้ตีแรงอ่ะไอ้บูมเก่งนะเก่งกับไม้ตี
กูไม่ต้องการตีดูดเลือดกูต้องการแค่ยิงนก
โอเค
ใช่ไหม กูต้องการยิงนกประทังชีวิตด้วย แล้วก็เล่นกับเต็นท์เนี่ยนั่นเอง
ใครมีที่ขุดอีกบ้างช่วยกูขุดทีดิ
มะมีอุ้ยขี้ควาย
ไอพี่ไอเบเกตเราสามารถทำไอเฮียยาสลบได้ใช่ปะ
น่าจะ
ใช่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 ไปเอาไว้ฉีดควายอ่ะ
แล้วก็ลุมตีมันตอนหลับอะนะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยหรือเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้ คือกูไล่ยิงหาวิญญาณให้บูมไปแต่บูมมันเดินผ่านเนื้อหมดเลย
ไอสัตว์มึงรู้ไหม
กูไม่คิดจะให้เพื่อนรอดเลย
ว่าตอนนี้เลือดกูเหลือ19ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าเหมือนกัน
กูกลับแล้ว
ก็
พูดแล้วก็ขอฮิวเลยครับ
ได้มีสองอันนะ
เออหิน
โอ
อ๋อ้
อ๋อมันเก็บได้หมดเลยเหรอมันเป็นฮิวเป็น LE เหรอ
ใช่มันเป็น AOE เพราะฉะนั้นก็ล่าวิญญาณให้กูเยอะๆและ
นี่ต้นเบอร์รี่
คือกูก็ต้องการแค่ของตีไก่พี่ยิงนกตัวนั้นดิ
อยู่บ้าน ยิง
เอ้ยเอาขี้มาดิเอาขี้มาดิ
เตาเลย
แล้วยิงแล้ว ขอกินข้าวก่อนนะ
My heart my bro
เบเกตขอหางหมูหน่อยหางหมูอยู่ไหนหมูอยู่นี่
ทางหมูอยู่ตรงข้างๆตู้
ทำแบตได้ใช่ป่ะนี่
มึงดูเจ้ามืออันนี้ดิ
ทำได้แล้วเฮีย
รู้ขอลองหมวกลูกเสือได้ไหม
<laughs> เจ้ามือ
กูคือแฮมค้างคาวแมนมันกินได้ด้วยใช่ป่ะแฮมค้างคาวอ่ะ
มนุษย์ค้างคาว มันกินไม่ได้มันเอาไว้ตี
เราไม่ได้วะ What the fuck
ลูกดอกไฟฟ้าใช้ขนนกสีส้ม
มันโคต รโง่เลย
บูม
กูจะตายเจมส์ขออาหารหน่อย
เนี่ย ใช้ได้ไหม ลูกดอกยาสลบ
อ่ะ
แต่มันใช้ได้ครั้งเดียวปะ
น่าจะเป็นอาวุธ แล้วยิงกับอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเอากระบอกไม้ไผ่ให้กูเฉยๆอ่ะไม่มี
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้กูถือเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
โคตรมีประโยชน์เลย
ประเด็นเลยคือไอ้เหี้ยตอนนี้เราจะมีเหี้ยอะไรแดกวะไอพีมึงยิงนกดิ
โอ้โหแล้วกูยิงไปเยอะมากเลยกูยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
<laughs> กูมี
คือไปฆ่าควายแล้วมาทำของตีให้จะเอามากินก่อนอ่ะ
โอเค นี่ ใครจะอดตายใครจะอดตายใครจะอดตาย
กูเนี่ยกูคนหนึ่งอ่ะ
บูมเหลือเท่าไหร่บูมเหลือเท่าไหร่
กูเหลือ10
กูไม่ได้กูขอแค่วิญญาณก็พอแล้วแค่นั้นเอง
อ่ะ
เออตรงนี้
ฆ่าหมูนี่ป่ะฆ่าเหี้ยหมูนี่ป่ะ
เนื้อต้องให้เพื่อน
เหี้ยกูต้องทำเกาะด่วนเลยวะกูขอฮิวได้ไหม
ไม่มีฮิวไม่มีโซน
ไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นเลย
No heart no soul
โอ้กระสุนหมดไหม
พวกเรากำลังจะล่อยหลอ
<laughs> กบเลย
โอ้
<laughs> กบร้าย
<laughs>
ต้องกินขากบ
มา
ลูดของ
มึงสู้มันสิวะพี่
ช่วยด้วย
มึงสู้กบเร็ว สู้มัน
เจ คุ้มกันด้วย
ไหนอยู่ไหน
Help Help
ตกหมด
ไอ้
<laughs>
เลย
กูเองกูเอง
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยกดตีไม่ได้ ตีไม่ได้
อี
<laughs>
ไปโซน
ดังอี
เขาได้กลายเป็นผี
ไอ้เก่งยังกลมเก่งยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูหาวิธีทำไอ้นี่ให้บูมอยู่
โหนี่คือสมบัติแบบ
แมลงเนี่ย ถ่านหนึ่งไม้หนึ่งโอเค
แม่ง มันมีออร่าออกมาจากกล่องสมบัติด้วยอะเจมส์กูว่าเป็นของแรวะ
แป๊บหนึ่งกูขอแป๊บหนึ่งโอเคป่ะแป๊บหนึ่งโอเคป่ะโอเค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 
ได้
ตอนนี้กูขาดเชือกสอง โอเคกูจะสร้างเกาะทั้งแหละไอ้เหี้ย เอาเมล็ดนี่ไปย่างเบเกตทำอะไรครับ
ผมก็ไม่จะเอาทองมาเก็บไว้ในกล่อง
ทองมาเก็บไว้ในกล่องเอ้ยจริง ทองใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ยทองมี13อันเลยเหรอ
ใช่มีทองเยอะ
โอเคโอเคดีมากดีมาก เฮ้ยเบเกต
หืม
มันมีกล่องที่อะไรไม่รู้ว่ะ
อะไรพี่
โอ้
อุ้ย ซาตาน
อุ๊บ
ซาตานโซ
ไหนอะผมขอไปดูดิ
อุ้ยร้อนร้อน
โอ้ยท่อนไม้10อัน
อุ้ย
สวนขวด
ซาตาน
อัญมณี
โซให้ท่อนไม้ว่ะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย หิ่งห้อยอ๋อมีหิ่งห้อยด้วยเอาไปไอ้หิ่งห้อยเอาไว้ทำหมวกกลางคืนได้นะมึงรู้ปะ
ใช่มีเทอเรียมนะ
หิ่ง
สวนขวด
โอ้ยเทอเรียม
ไม่หิ่งห้อยมึงสามารถเอาไปทำเป็นหมวกกลางคืนได้เว้ย
อุ้ย
โอ้
ผูพ่นได้เชี่ย
เฮ้ยนกสลบไหม
เฮ้ยนกสลบ
เออสลบว่ะ
โอ้ยชักเลย
ฟาดหัวแม่งเลยเฮีย
เฮ้ย
หมดยัง
ไอ้นี่ก็ล่าวัวสบายเลยดิ
เอาไม่มีแล้วไม่มีลูกดอกแล้ว
เดี๋ยวนะลูกดอกมันทำไงนะ ลูกดอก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 
อันนี้มัน
ลูกดอกมันต้องทำที่บ้านอ่ะมันใช้ไอ้ของพึ่งอะบูม
มึงรู้อะไรไหมอีก20 วันเป็นหน้าหนาวนะ
เชียจะเข้าหน้าหนาวแล้วเหรอ
ไอ้อีก 3 วันอีก3 วันเป็นหน้าหนาว
โอ้เชีย
แล้วเรากำลังจะหนาวตาย
โอ้ย
เฮ้ย
เราจะหนาวตาย
Goes my bird
ยังไม่ทันเล่นเป็นเลยจะเข้าหน้าหนาวอยู่แล้ว
นี่เรายังไม่มีอุปกรณ์ก้อนหินที่ทำให้เราอุ่นเลย
ใช่หินกักความร้อนเรายัง
ใช่เรายังไม่มีเลย
เออหิน
ไม่มี เก็บความร้อนได้เจม
อาหารเน่า X3 แล้วนี่ตัวเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮีย เรือบักลูกไขลาน
ตัวอะไรวะ
กูเจอเรือบักลูกไขลาน
What the hell
เรือบักลูกไขลาน
เนี่ย
อุ้ยยุงเจอยุง
อ๋อก็ต้องขุดอะ
จะไป
ระวังเสือไขลานนะมีอยู่ตัวนึง
ขนนกสีแดง
เฮ้ยรูหนอนว่ะเจอรูหนอนพวกเราไปที่ใหม่ได้เนี่ย
เอ้ยมึงจะไปเหรอ ไม่ได้แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วปะหวา
มันอาจจะอุดมสมบูรณ์กว่านี้ไง
โอ้ค่าสติเวลาลงรูหนอนมันก็หายอีกดิ
ไอ้ไขราน
แล้วไอ้ต้นไม้นี่มันแลกไปทำอะไรวะเนี่ย
ตัวไขรานอยู่ไหน
ไม่มี
ต้นไม้คานิวอล
เอามืดแล้ว
เฮ้ยพี่
นี่มันจุดเริ่มต้นเนี่ยวะ
แมงมุมโอเค
ข้างมุมเหรอ
เราไปที่รังแมงมุมก่อน
แต่กระสุนหมดนะ
ทีนี้ ไม่ถ้าเราทำแมงมุมได้ปั๊บเนี่ยเราจะทำไอ้นี้ได้
ทำอะไร
ของอาวุธตีไกลให้บูมไง
มุมแมลงเหรอ
ไอ้บูมก็จะมีประโยชน์
แต่มุมแมลงมันตีได้แค่10
มาเลย
ครั้งเองนะ
เก็บข้างแล้วมันก็พังนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้แย่แล้ว
กูตาย
ไปแล้วคือวิ่งเร็ว
My soul
วิ่งเร็วมาก
เฮ้ยใคร
เข้าใจเป็นหนึ่ง
ก็ได้ทำ ใครก็ได้ทำ
ทำอะไรทำไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะโอ้ยไม่โอ้ย
พี่เจมไม่มาไหม
คบเพลิงกู
โอเค
เนี่ยก็เฟิงเผาอยู่
พี่เจมมานี่มานี่ เอาไปกลับไปเกิดจุดตัวเองมา
โอ
แล้วก็โอ้ยย้อนกลับไปตาย
้ อากูตายต่อดิ
ย้อนกลับไปตายดีมาก
<laughs> ย้อนกลับไปตายอีกรอบนึง
กูตาย แล้วก็งอกออกมาเป็นผี
ถูกฆ่าโดยหนวดขาว
กูกลายเป็นวิญญาณร้ายอยู่กลางป่า
เอาเช้าแล้ว
เอา
หนวดเขาได้กลายเป็นผี
ไม่มีแล้วไม่มีที่ชุบแล้ว <laughs> กลับบ้านแล้ว
ต้องกลับบ้านบินกลับบ้านมา
ไม่มึงทำไอ้เนี่ยครบแคมป์ไฟอะแคมป์ไฟให้กูได้ป่ะ กูมุดแคมป์ไฟเกิดได้นะ
โอ้
โอ้โห
มันคืออะไรตรงนั้นมันคืออะไรทำไมถึงกัน
กูโดนหนวด
tentacle
โดนหนวด
อ๋อโดนหนวดขาว
หนวดไรโอ้กลับไปโคตรไกลอะเจมทำคบเพลิงได้ไหม
เฮ้ยกูสามารถสิงยุงได้ เฮ้ยกูต้องกลับไปตรงนู้นเลยเหรอเนี่ยกูโดนไอ้เหี้ยนี่ก็สิงไอ้เหี้ยนี่ได้ไหม
แย่แล้ว เฮ้ยนี่มันเดียนหมักลูกไข่รัน
บูมกลับไปบ้านกันบูม
เจอหน่อยแม่มึงอะ
ไม่เกตไม่มีนี่จริงๆหรอมาทำแคมป์ไฟพี่ได้ปะ
<laughs>
มาทำแคมป์ไฟพวกพี่ได้ดี
ทำไมเหี้ยวิญญาณกูมีหูเลย
แล้วทำไมผมยังไม่กลับบ้านกันแป๊บนึงเดี๋ยวจะครับนะ
ไอ้เหี้ยบูมไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ยบูมลูกเสือมึง drop ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวกู เนี่ยมึงสิงเด้งมึงสิงให้มันเด้งออกไปดิเนี่ย
วิญญาณ
เฮ้ย
มึงสิงให้มันเด้งออกไปดิ
เด้งเลยเด้อ
เออมึงเด้งของได้
ไหนไหนไหนพี่อยู่ไหนมานี่
ยังไงกับเด้งของทั้งหมดกลับบ้านวะ
เออที่ เนี่ย
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
วิญญาณมีหูมาแล้ว
ไปหาไปเกตก่อน เย้เกิดแล้วทุกคน
เออ เฮ้ยเจ๊ของกูนะของกูตกข้างมึงเดี๋ยวกูไปดูให้ว่าอันไหนของกู
เออ ของกูทุกอันของกูทุกอัน
โอ้ย สปาร์กิ้ง
ของกูทุกอันเลยโว
ไอ้กู้วิ่งเร็วกว่าโว้ย
ย ไอ้เฮียนี่ขนาดลงหมดนี่มาแล้วเนี่ยเฮ้ยนกเป็นน้ำไอ้พี่ยิง
อีกเหี้ยกูเพิ่งตายเนี่ย โอ้
<laughs>
เจมเราโดนสตาร์ทแล้วเจมเก็บของไม่ได้ ไอ้บุ้มบุ้มข้ามันไอ้บุ้มบุ้มบุ้มถ้ามันขึ้นมามึงฟันมันเลย ฟันให้ขาดฉับเลย
ไปเกตสวัสดี
ฮัลโหล
เฮ้ยตัวกูขาดเลย
เฮ้ย เจ็บกู
กูรู้ละ มึงดูกูเดี๋ยวมึงดู step กูนะมึงดู step กู
ปรสิตเดรัจฉาน
เอ้ยมึงดู step กูมึงดู step กู
เก็บ
เอ้ยนี่ดูไอพี่ดู
เออเอาเลยเดี๋ยวกูรอให้ตีเข้าไปตี
ตียังไงไอ้เหี้ย
โอ้ยหมักลุกไก่ลานไปให้มันตีกันเอง
เฮ้ย
ไอ้บักลูกไก่แลน
เลย ไปให้มันตีกันเองโอ้ยสวยสวยทำดี
เฮ้ยมาตีกันดิ เยี่ยมระหว่างนี้แหละ บูมลองโดนไปขวิดนะ ตีอีกตีกันอีกตีกันอีก โอ้เออนั่นแหละดี
ไม่ใครตายกัน
ยัง
โอ้ย
ไปโซน
ตายเกิดวนเวียน
โอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เยี่ยมปู
มาตายเกิดวนเวียนเลยไม่รู้เลยเราจะแก้ไปได้ยังไงอ่ะ
เยี่ยม หิน22
โอ้
อ๋อพี่ก็รูดแล้วก็
ย
โอ้
เดินออกก่อน
ย
เว้
พี่ต้องเดินพี่ต้องเดินออกก่อนแล้วค่อยกลับ
การมีหู
แม้แต่หมักลุกยังตายอะเนี่ยกูเก็บเกียร์มันได้อ้าว
ไปรุ้นใหม่
กลับมาเกิดก่อน
เฮ้ยกูเล่นโหมดนี้ดีกว่าไม่ต้องเกิดอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยไม่เอาหน้าบูม แล้วเศษซากโครงกระดูกแม่งเยอะเหลือเกินตายอย่างอนาถ
กำลังซึ้งเครื่องรักอยู่ขอโทษที
<laughs> ตรงนี้เป็นป่าช้าไปแล้ว
กูตายไม่ยอมเกิด
เฮ้ยทำไม part นี้มันเหนื่อยจังเลย
นี่บอกไอ้บูมวันนี้
วันนี้สงสัยจะกลับบ้านไม่ทันละ
ไปว่ากลับ
ไม่กลับไม่ทันแล้วพี่มันมืดแล้วเนี่ยเห็นปะ
โอเค
เฮ้ยพี่อันนั้นอาวุธกูป่ะใช่ไหม
ก็ใช่ของมึงไง
เฮ้ยขอคืนได้โปรด
เอาไปดิ
โอเค วิญญาณก็รอกินตับเราเต็มไปหมดเลย
ก็กูเก็บได้อะ
นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในวันนี้ครับสำหรับเกม Don't Starve นะครับในตอนที่3นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันตัดยากด้วยแล้วก็มันต้องไปเรียนรู้การเล่นมานิดนึงนะครับจะได้สนุกกันต่อใน part หน้าๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับทุกคนเลยนะครับที่เข้ารับชมจนจบนะครับโดยเฉพาะคนที่ดูจนจบนี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับกับเกม Don't Starve ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ